สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานวิจัยกลยุทธ์การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างยั่งยืนสำหรับเยาวชนในอนุภาคลุ่มแม่น้ำโขง โดยในการศึกษาครั้งนี้ เราได้รวบรวมข้อมูลจากประชากรกลุ่มเป้าหมายทั้ง สาม ประเทศ ได้แก่ประเทศไทย ประเทศสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา และประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยผู้ให้ข้อมูลสำคัญในการวิจัยครั้งนี้ ประกอบด้วยเยาวชนนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย วิทยาลัยชุมชนรัฐฉาน ประเทศสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา วิทยาลัยครูหลวงน้ำทา วิทยาลัยครูหลวงพระบาง วิทยาลัยครูดงคำช้าง สถาบันการเงินและบัญชีดงคำช้าง และวิทยาลัยเทคนิคกสิกรรมดงคำช้าง ประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สถาบันการศึกษาละ ห้าสิบ คน ผู้เชี่ยวชาญหรือนักวิชาการ ผู้ที่มีความรู้ความสามารถ มีความเชี่ยวชาญด้านการจัดทำกลยุทธ์การวัด และการประเมินผล และด้านเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน ห้าสิบ คน และผู้บริหารอาจารย์ของสถาบันการศึกษาทั้ง เจ็ด แห่ง จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คนครับ ผลการศึกษาความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของเยาวชนในอนุภาคลุ่มแม่น้ำโขง พบว่าส่วนใหญ่มีระดับความรู้ความเข้าใจปานกลาง คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสี่จุดสองเก้า รองลงมาระดับความรู้ความเข้าใจสูง คิดเป็นร้อยละ สามสิบสองจุดสองเก้า ซึ่งเยาวชนส่วนใหญ่ได้น้อมนำแนวคิดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ในด้านการเงิน การบัญชี การตลาด และการจัดการ และพบว่าเกษตรกรทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีความรู้ความเข้าใจถึงแนวทางการปฏิบัติตนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้รับสื่อจากโทรทัศน์ และมีความเต็มใจที่จะตัดสินใจเลือกใช้ชีวิตตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอีกด้วยครับ จากการวิจัยครั้งนี้ยังพบว่านักศึกษามีความคิดเห็นต่อการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตดังนี้ หนึ่ง ด้านการดำรงชีวิตประจำวัน ได้แก่การเก็บออมเงิน การจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย การใช้ทรัพยากรทุกอย่างอย่างประหยัดและรู้คุณค่า การประยุกต์ของเก่าให้กลับมาใช้ได้อีกครั้ง สอง ด้านการเรียนการสอน มหาวิทยาลัยควรมีการจัดทำหลักสูตรการเรียนรายวิชาเศรษฐกิจพอเพียง สอดแทรกเศรษฐกิจพอเพียงในทุกรายวิชา มีการจัดตั้งชมรมเศรษฐกิจพอเพียง มีการฝึกปฏิบัติตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และ สาม ด้านการรณรงค์ ได้แก่การทำสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ในมหาวิทยาลัย การจัดอบรมให้ความรู้ทั้งในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ การจัดเทศกาลเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องต่อไปครับ การจัดทำร่างกลยุทธ์การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างยั่งยืน สำหรับเยาวชนอนุภาคลุ่มแม่น้ำโขง มีจุดประสงค์เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้เกิดการบูรณาการ การปฏิบัติ และเผยแพร่ในทิศทางและเป้าหมายเดียวกัน อีกทั้งยังมีพันธกิจเพื่อส่งเสริม สนับสนุน และประสานการดำเนินงาน เกี่ยวกับองค์ความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของสถาบันการศึกษาเครือข่าย ให้สามารถบูรณาการการดำเนินงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ถูกต้อง เป็นรูปธรรม และต่อเนื่องสู่สากล การสร้างกลยุทธ์การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างยั่งยืน สำหรับเยาวชนในอนุภาคลุ่มแม่น้ำโขง พบว่าวิสัยทัศน์ บูรณาการการขับเคลื่อนองค์ความรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สากล เพื่อประโยชน์สุขอย่างยั่งยืน โดยกำหนดกลยุทธ์ แปด กลยุทธ์ได้แก่ หนึ่ง การส่งเสริมความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน ในการนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเผยแพร่ เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างยั่งยืน สำหรับเยาวชนในอนุภาคลุ่มแม่น้ำโขง สอง การพัฒนาแหล่งเรียนรู้ การนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถาบันการศึกษาตามบริบทพื้นที่ สาม พัฒนาเทคโนโลยีและสารสนเทศให้ทันสมัย เพื่อนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเผยแพร่ สี่ ส่งเสริมศักยภาพผู้บริหาร บุคลากร และเยาวชนในอนุภาคลุ่มน้ำโขง เพื่อนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ ห้า ส่งเสริมหาทุนสนับสนุนการผลิตสื่อ เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่เข้าใจง่าย สำหรับเยาวชนในอนุภาคลุ่มน้ำโขง หก สนับสนุนเครื่องมือ วัสดุอุปกรณ์ ในการลงไปปฏิบัติของเยาวชนในอนุภาคลุ่มน้ำโขง เจ็ด ส่งเสริมการประชาสัมพันธ์ข้อมูลเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และ แปด พัฒนาหลักสูตรที่สามารถให้เยาวชนในอนุภาคลุ่มน้ำโขงเข้าใจคุณค่า ในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้นั่นเองครับ จากการวิจัยครั้งนี้มีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมดังนี้ครับ ข้อ หนึ่ง ระบบฐานข้อมูลและการสร้างเครือข่ายของเยาวชนอนุภาคลุ่มน้ำโขงยังไม่เป็นรูปธรรม ดังนั้นควรมีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการร่วม เพื่อเป็นศูนย์กลางในการอำนวยการ บูรณาการการทำงานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงร่วมกัน สอง การพัฒนาแหล่งเรียนรู้ การนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถาบันการศึกษาที่มีความร่วมมือยังไม่สามารถจัดตั้งได้อย่างเป็นรูปธรรม และตามบริบทพื้นที่ ดังนั้นควรเร่งระดมทรัพยากรต่างๆ ที่สถาบันการศึกษามีอยู่ ร่วมกันวางแผนและลงมือปฏิบัติ เพื่อให้สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ สาม เยาวชนอนุภาคลุ่มน้ำโขงมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงระดับปานกลาง ดังนั้นควรเร่งรีบในการพัฒนาสื่อสารสนเทศที่หลากหลาย และมีหลายภาษาเพื่อการเข้าถึงข้อมูลได้สะดวกและเข้าใจง่าย และ สี่ กลยุทธ์และแผนที่กลยุทธ์ การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ควรมีการนำไปทดลองปฏิบัติในพื้นที่ของแต่ละสถาบัน เพื่อจะได้มีการติดตามและประเมินความสำเร็จของกลยุทธ์ ขอบคุณที่รับชมนะครับ